คือออก ถ้าคุณกินฟินเอสแน่นอนว่าฟินเอสเนี่ยควบคุมน้ำหนักลดหิวคุมหิวได้ แต่จะดีกว่าไหมถ้าคุณกินกราโนล่าอะไรนะ
กัด
กราโนล่า
กราโนล่า
กราโนล่าน่ะ มันเป็นไฟเบอร์
เหมือน
ช่วยในการขับถ่าย
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องขับถ่าย กินคู่กับฟินเอส Coffee กาแฟเช้าๆกินกราโนล่าสักถ้วยหนึ่งยอดเยี่ยม
เข้ากัน
เข้ากันเลยครับ choco จะแบบกินคู่กับกราโนล่ารสช็อกโกแลตแล้วก็กราโนล่ารสจืดที่แบบไม่ใส่สารผสมอะไรเลย
อ่ะ
เป็นรสเปล่าๆคุณสามารถกินคู่กันได้
อ๋อ
เพราะว่าฟินเอสสามารถกินกับอะไรก็อร่อย นี่ อันนี้ที่เก็บไว้นี่มีแต่กล่องเปล่านะ เพราะว่าเราก็กินจริง กินจริงใช้จริงรีว่าไปช่วยในการเผาผลาญพลังงานไขมันส่วนเกินได้
อ๋อ
คนที่อยากจะ ดูแลหุ่นร่างกายให้
อ่า
ผอมเพรียวเป็นภูมิ สำหรับไอท็อกนี่ คนนี้ใช้จริง คนนี้ใช้จริงใช้ไอท็อกจริง สรรพคุณของไอท็อก
สำหรับตัวไอท็อกนี้นะคะ ก็ได้ช่วยในการขับถ่ายนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวไปนะคะ ก็จะช่วยให้เราขับถ่ายออกมา เหมาะกับคนที่ท้องผูกไม่ขี้ท้องป่องนะคะ ต้องรับไปทานเลยนะคะ ใน1กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 10 แคปซูล สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะคะ นี่ถ้ายิ่งกินคู่กันนะคะ ยิ่งผอมเข้าไปใหญ่นะคะนี่คือจีว่านะต่ำต่ำค่ะ
ดูแล้วก็ฝากช่อง i7 ด้วยนี่ช่อง i7 มีช่องอมรินทร์แล้วก็ยังมี Enjoy อวาเน่ตรงนี้ แล้วก็มี TikTok ใหม่ช่องอวาเน่
อืม
สองช่องอวาเน่ Story
ไม่ต้องมาทำเนียน
กับอวาเน่
นี่มันจะหมดแล้วเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้ ไอวันนี้
จะมีหนังสั้นมาเร็วๆนี้
คุณต้องติดตามนะคะ
ยังไม่มียังไม่มีหนังสั้นเร็วๆนี้
วันนี้มันวุ่นๆหน่อย ไกลเหรอ ถ้าเรา